สวัสดีค่ะ คลิปนี้กี้มาแจ้งเรื่องโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเคาะเรียบร้อยแล้วสำหรับงวดที่ 1 ประจำปี 64-65 นะคะ ชดเชยทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ ชนิดข้าวหอมมะลิราคาประกัน 15,000 บาท เคาะงวดที่ 1 10,864 บาท 23 สตางค์ ส่วนต่างอยู่ที่ 4,135 บาท 77 สตางค์ อันนี้เป็นตันนะคะ ผลผลิตต่อไร่เป็นกิโลกรัมอยู่ที่ 360 กิโลกรัม ได้รับเงินไร่ละ 1,488 บาท 88 สตางค์ ต่อกันที่ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกันอยู่ที่ 14,000 บาท เคาะงวดที่ 1 อยู่ที่ 10,407 บาท 75 สตางค์ ส่วนต่างอยู่ที่ 3,592 บาท 25 สตางค์ ผลผลิตต่อไร่ 445 กิโลกรัม ได้รับเงินไร่ละ 1,598 บาท 55 สตางค์จ้าข้าวเปลือกเจ้า ราคาประกันอยู่ที่ 10,000 บาท เคาะงวดที่ 1 8,065 บาท 38 สตางค์ ส่วนต่างอยู่ที่ 1,934 บาท 62 สตางค์ ผลผลิตต่อไร่ 610 กิโลกรัมจ้าได้รับเงินชดเชยไร่ละ 1,180 บาท 10 สตางค์ ต่อกันที่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกัน 11,000 บาท เคาะงวดที่ 1 9,947 บาท 38 สตางค์ ส่วนต่างอยู่ที่ 1,052 บาท 13 สตางค์ ผลผลิตต่อไร่ 685 กิโลกรัม ได้รับเงินไร่ละ 720 บาท 71 สตางค์ค่ะ ข้าวเหนียวราคาประกันอยู่ที่ 12,000 บาท เคาะงวดที่ 1 7,662 บาท 53 สตางค์ ส่วนต่างอยู่ที่ 4,337 บาท 47 สตางค์ ผลผลิตต่อไร่ 391 กิโลกรัม ได้รับเงินไร่ละ 1,695 บาท 95 สตางค์ค่ะ หมายเหตุแจ้งเก็บเกี่ยวก่อน 15 ตุลาคม 2564 นะคะสำหรับงวดที่ 2อ๋อลืมไปค่ะ เป็นข้าวเปลือกณความชื้น 15% หรือที่เรียกว่าข้าวแห้งนะ ส่วนงวดที่ 2 เกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่าง 15 ถึง 21 ตุลาคม 64 งวดที่ 3 เกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่าง 22 ถึง 28 ตุลาคม 64 งวดที่ 2 กับงวดที่ 3 รอก่อนนะคะ เอางวดแรกไปก่อนนะ สำหรับการโอนเงินส่วนต่างงวดแรก ตามโครงการประกันรายได้ปี 64-65 ธกส.จะดำเนินการโอนเงินภายหลังจากครม.ได้รับทราบผลการหารือเกี่ยวกับอัตราต้นทุนของธกส.ระหว่างกระทรวงพาณิชย์ สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังและธกส.ตามมติครม.เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 64 ซึ่งกรมการค้าภายในได้จัดให้มีการหารือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 64 และจะได้นำเสนอในการประชุมครม.เพื่อรับทราบในสัปดาห์นี้ โดยการจ่ายเงินชดเชยประกันรายได้ในปีที่ 3 ก็ยังคงหลักการเดิมนะ โดยธกส.จะโอนเงินเข้ายังบัญชีของเกษตรกรภายใน 3 วันทำการหลังจากที่มีประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เช่นเดียวกับปีที่ 1 และปีที่ 2 ค่ะ ก็ดีใจกับพี่ๆน้องๆเกษตรกรที่ปลูกข้าวด้วยคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อน มีอะไรอยากจะสอบถามกรมการค้าภายในโทรไปได้ 1569 สายด่วนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย